คุณใช้เงินเยอะก็จริงแต่
มา
ยังไงก็ไม่ได้เพราะว่าสามีฉันทำโรงแรมมีเงินเป็นร้อยร้อยล้านทำไมทำไม่ได้
ตรงนี้นะ ไม่ต้องพากันทำหรอกเดี๋ยวอบต
ตอนนี้พี่ตอนนี้
เรือหลวงเขา
ทำให้
สามีเสียแล้ว
ทำให้ในอบตมาทำให้แล้วยายจะ
เมื่อก่อนแต่ฉันอยู่
เดี๋ยว
มีอะไรข้าวสารแกไม่มีจะกิน
กรุงเทพฉันรวยมากที่สุด
ตอน
มาทำรางน้ำคนละครึ่ง
ครอบครัวไม่รู้จักฉัน
พี่
ฟังนุ่นด้วยนะคะ
ทำทีละคนเลย
คนเดียวไม่มี
จะไปยากอะไรเงินหลวงมี
มันติดกันอยู่เลยนี่
ตามกฎหมาย ถูกต้องจริงแต่ไม่รู้คงจะมี
เดี๋ยวผมไม่ตรงนี้ไม่ต้องหรอกพอผมได้แนวรางน้ำกลายเป็นแนว
อันนี้เรื่องเขาก็พี่ มาอุทิศ
กั้นเขตเลย ร่องน้ำเด้อทุกคนจะได้ไม่ต้องหมดเงิน
เขาสามารถที่อยู่ถูกต้องตามกฎหมาย
แต่ว่าเอาอาจจะได้คือ
เราอย่าเอาเรื่องคนอื่น ใช่
เอ
เขาจดทะเบียนเขามีสิทธิ์ที่จะอยู่ไงใช่
อ ให้ร่องน้ำเป็นแนวแบ่งเขต
รู้ไง
แต่ก่อนคือตรงนี้ไม่ยังไม่ถึงที่เนาะที่เรามาแต่ก่อน
ใจก็เราก็แต่งงานกับฝรั่งเราก็รู้
ของพี่บ้านหลังนู้น เดี๋ยวจะทำสองฟาก โอเคเนอะ
ใช่ใช่ใช่
ทำร่องน้ำฟากนี้กับฟากนู้น
ไอ้ที่ของแก
แต่เดี๋ยวให้ช่างผมมาวัดแล้วก็ผมจะทำใบอุทิศที่ทั้งของคุณยายทั้งของพี่ของแม่อุทิศ
ที่เราลุยน้ำเป็นร่องน้ำ แต่ก่อนตรงนี้มันเป็นร่องน้ำใช่ไหมครับเป็นที่ต่ำๆ
จ้ะ
ที่นะต้อม
ครับ
เอาใบอุทิศที่เพื่อทำร่องน้ำ
ครับ
จ้ะ
โอเคแล้วก็ถนน5 เมตรไอ้ตรงนี้ ถ้าตรงไหนเป็นแกนกลางเราขออุทิศที่ไว้ก่อนโอเค
จ้ะ
ตรงนี้เป็นร่องน้ำเป็นแนวเขต
แล้วกินฝั่งนู้นด้วยเฉพาะ5 เมตรนี้
ก็5 เมตรตรงนี้ตรงไหนก็เอาตรงเนี้ยเป็นเกณฑ์แต่เราขอใบอุทิศที่ไว้ก่อน เพราะตรงกลางนี้ก็คือร่องน้ำ
ร้อนค่ะ
แบ่งของเขาแบ่งของยายให้เป็นร่องน้ำ
โอเค ทางระบายน้ำตรงกลางเป็นแนวแบ่งเขตทางระบายน้ำจบ
แล้วเขาจะยอมไหมแกบอก
ที่ฝรั่งไงอีก
เป็นของเขาแล้วเขาซื้อไว้แล้ว
ของ เขา
นี่แหละต้องถามทางโน้นด้วยนะ
ของยายแค่
ของ
บ้าน
เดี๋ยวมีปัญหา
ยายน้อยนี่แหละ
ที่ของยายนี่แหละแต่ก็ให้เขาไปแล้ว
แล้วก็
ยายน้อยไปขายฝรั่งไหนอีก
จ้า ฝรั่งสำเรียนนู้
แล้วเป็นลูกหลานยายไหม
ไม่ใช่
แล้วเขาจะยอมอุทิศที่ให้ผมไหมนี่
โอ้เขาไม่ยอมไหมอ่ะ
ไม่ คืออันนี้ทางของยายไงลูก
เขาไม่ยอมมีปัญหาอีก
อ๋อเขาให้ทางไว้ให้ยายทางเดินจ้ะ
เขาให้ไว้อยู่ใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ
ก็ให้ทางไว้เดินไง
งั้นยายก็รอด
มันต้องรอดสิหนูไม่รอดก็เป็น
ทางเดินของแกที่ล่องเดินอ่ะที่แกเดินทุกวันแกไม่มีอะไรหรอกแกเดิน
เดี๋ยวผม
เขาให้กี่เมตร
เอา
ฝรั่งเขาให้กี่เมตร
แกลำบาก
เขาจะให้กี่เม็ดแล้วแต่ยายว่าพอรถมันได้
แน่
ไม่ได้
ไม่ใช่
ไงยาย
ผมจะทำหนังสือให้
นี่ไงนายก
จ้า เอามาวัดเลยอ่ะ
เขาแค่ให้รถวิ่งได้ก็แค่ตรงนี้อ่ะ
วัดเอาเลย
ไม่
วัดตรงนี้เลย
ไม่ฝรั่งเขาให้ที่ไหม
วัดไม่
ถ้าไม่ให้ก็มีปัญหาอีก
วัดไม่ได้ ต้องคนที่ซื้อยอมให้ด้วย
ให้แค่ใช้
ก็ให้ยายแค่ตรงไหนยาย
เขายังไม่ได้วัดให้ก็คือให้เดินไปก่อนเขายัง
เขา แกบอกว่า ก็ยายอยู่ข้างหลังเธอซื้อที่ยายทั้งหมดยายก็
พี่น้องไอพี่น้องอย่าง
ขอทางเดินหน่อยนะแค่เอารถเข้าได้ออกได้
เองพวกคุณเอง เขายังไม่ยินยอมนะ
ของเขาให้อยู่แล้ว
อันนี้มันก็ได้เยอะนะ
แต่ของก็ให้แล้วแต่ว่าให้รถเข้าออกได้นะมันก็อยู่มุมนี้แหละเนาะ
ก็อย่างนี้เลย
ก็อยู่มุมนี้แหละที่เดินเข้าออกได้
ถ้าอันนี้เขาให้ก็ต้องให้ที่เขียนที่อยู่ที่ปุ๊บแล้วก็จะเอาสองอันนี้รวมกันให้เป็นกว้างไปเลยมันจะได้จบทีเดียว
เองฟังแต่เองมาเราเป็นบอง
ครับแต่ปัญหาคือเขายอมให้แค่ไหน
ก็ปันเจนะแม่ดอกโกนโนแต่ตังความเนี่ย
แต่แกขอเขาแล้วเขาบอกว่ายายก็เดินเข้าออกได้เอารถเข้าออกได้รถ
เออเห็นไหมแม่น้องโกน้องยัง
เพราะว่า
เข็นรถ
ผมจะได้เขียนมาพร้อมกันเลยดูที่พร้อมกันเลย
งั้นเดี๋ยว ไอ้เรื่องของยายน้อยเดี๋ยวค่อยนัดมาอีกรอบนึงค่อยนัดกับเจ้าของที่ดินที่ยายน้อยขายให้เพราะตอนนี้ที่ดิน
ยายน้อยต้องไปเรียกยายเรียนมาบอก
มันต้องกว้าง
ตอนนี้
ไม่ความจริงต้อง4 เมตร
ที่ดินถูกเปลี่ยนมือไปแล้ว
ไม่ใช่ยายแล้วเขาให้ยายตรงไหนล่ะยาย
เสาไฟฟ้าพอดีเลย
รู้แล้วเขาให้
เมตร
4 เมตร
ตรงนี้เดี๋ยวยายคุยกันเองยายจะไม่เอาเจ้าเอานายมา
เรามายุติ
นี่เราจ้างหมดเถอะ
ทำไมแค่4 เมตร
เวลากินเถอะ
ยังไม่ได้วันนี้เจ้านั้นไว้วันหลังเขาคนละเคส วันนี้เรามาเคสนี้เคสหนึ่งก่อน
เคสหนึ่งก่อน
เพราะเคสนั้น
เองก็จัน
เจ้าของที่ดินเปลี่ยนมือไปแล้ว
ครับ
เดิมเป็นที่ของนางน้อย เมื่อนางน้อยขายไปแล้วนางน้อยจะให้วัดตอนนี้ต้องให้เจ้าของใหม่ มาชี้แนวเขตด้วย
ก็ต้องเซ็นยินยอมไว้เลย
นะครับ
จะไปเอาใครมาวัดล่ะ
ยายน้อย ตอนนี้เราเดินไปก่อนยังไม่เกิดปัญหา แต่ตรงนี้จริงๆมันก็ยังไม่เกิดปัญหาหรอกแต่ว่าอยากได้หลักฐาน ทีนี้หลักฐานวันนี้ประจักษ์ด้วย 5 เมตร ตลอดสาย เมื่อใดที่ผมมีงบประมาณมาทำรางน้ำกับทำถนนเมื่อไหร่ตรงนี้พวกผมจะรื้อเองนะครับ เดี๋ยวผู้รับเหมาเขาจะมารื้อเองแต่ณเวลานี้
แค่ตัดกิ่งอะไรตัดได้แต่ห้ามขุดออก
ณเวลานี้ทางพี่น้องและแม่เจ้าของที่ ก็จะขอไว้กินผลผลิต
อีกหลายปีเกือบจะได้มา
ตอนนี้กิ่งกล้วยกิ่งอะไรที่แลบออกมาให้ตัดได้
ของหลวงแล้วกูจะตัดกูจะรื้อนี่ไม่ได้นะ
เอาตามนี้นะครับ กิ่งกล้วยกิ่งมะม่วงที่แลบออกมาให้ตัด
เดี๋ยวยังไง
แต่ถ้าเราไปโค่น
ทำหนังสือมาแล้วจะมี
มันจะผิดใจกันแม่กับลูกอีก
ต้นไม้คืออย่าเพิ่งไป
ก็อย่าเพิ่งไปทำอะไรก็แล้วกันรางน้ำสร้างวันไหนตัดออกไอ้ขุดออกวันนั้นไอ้นี่ตัดกิ่งถ้าว่าตาไม่ดีจริง ๆ ทางขนาดนี้ มันดูไม่เห็นทางก็ให้ตัดกิ่งออกได้
ทีนี้เขาไปเทปูนทับเราจ้างช่างมาขุดท่อน้ำประปานั้น2,000แล้วอยู่ๆมาเทปูนทับท่อประปาทางเข้าบ้านอยู่ทางนู้นและตอนวันนี้เราอยากให้เสร็จสิ้นกับท่อน้ำประปาทั้งสองอย่างเลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลานายก
แล้วเดินไม่เดินท่อตรงไหนตอนนี้
เดินท่อทางเข้าบ้านทางนู้นเมื่อก่อนนี้ทีนี้อยู่ๆเข้ามาทำบ้านแล้วเขาเทปูนทับท่อน้ำที่เราจ้างช่างมาขุดท่อประปาทำท่อน้ำประปาเข้าบ้านเราแต่นี้ตอนนี้เรามีปั๊มเราเลยปิดน้ำประปาไว้ก่อนเพื่อสองอย่างเราทำสองอย่างเพื่ออะไรเพื่อปั๊มใช้ไม่ได้เราก็ใช้น้ำประปา
ตอนนี้ประปาหมู่บ้านน่าจะไม่มีน้ำ
ตอนนี้ไม่ว่าแต่วันข้างหน้าที่เราทำสองอย่าง
เดี๋ยวผมจะบอกกับผู้ใหญ่ไม่ว่าคนใหม่หรือคนเก่านะปัจจุบันให้เขาเดินท่อประปามาทางนี้
ค่ะแต่ทีนี้ตอนนั้นนาริรัตน์อยู่ฝั่งนู้นเขาทำปูนทับ
ทิ้งไปเลยนาริรัตน์ตรงนั้น
ตั้งแต่สมัยไหนแล้วอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เราทำใหม่
อยู่จนทิ้งไปแล้วอ่ะจนให้น้องมายกเอาอ่ะ
ไอ้นั้นช่างมัน
ช่างมัน
อย่างที่คุณครูบอก
เรื่องอดีต
ถึงเลย
อยู่จนให้เขามายกเอาแล้วตัวเองจะมาคุยเรื่องอะไรตอนนี้
มัน
ตอนเขาจะยก
ใช้เงินส่วนตัวเดินนะผมตีให้ไม่เกิน 2,000 เดินท่อประปาตรงเนี้ย
เพราะหนูทำ2,000ไง
ครับ
แจ้งให้ทราบถ้าหนูจะไปรื้อมาเดี๋ยวหาว่าเราไปรื้อบ้านเขาพัง
เดินมานี่ เม็ดละ50ไอ้ท่อนละ50 บาท
ถ้าคนเรารวยจริง ๆ ไม่ต้องไปรื้อหรอกขนาดเราจนๆเรายังจะทำตรงนี้เราก็ซื้อใหม่ตรงนี้เลยตรงนั้นฝังแม่งทิ้งไปเลย เสียดายทำเหี้ยอะไรหรอก
นะเอาอย่างนี้เนาะ
ไม่เสียดายหรอก
เดี๋ยว ผมคุยกับเรื่องประปาหมู่บ้านเองนะครับเพราะไอ้ที่มันทับไปแล้วช่างมัน เดี๋ยวประปาหมู่บ้านเขาจะเดินลายนี้
ต้องไปรื้ออันเก่ามาทำอันนี้
โอเค
Welcome to the party.
ไปงั้นเดี๋ยวผมจะขออนุญาตก่อน
แล้วอยากทราบว่าเอกสารมาได้วันไหนนายก
ผมขอเวลาทำการบ้านสักอาทิตย์หน้าเอามาให้เซ็นอย่างช้าคือวันจันทร์ แต่อาจจะเสร็จวันศุกร์วันอะไรนี้เพราะให้ช่างเขียนแบบไว้แล้วใช่ไหมพอช่างเขียนแบบเสร็จปุ๊บพอเอกสารครบ ผมให้เซ็นชื่อเสร็จเอาลายเซ็นทั้งหมดไปให้ร้อยเวรร้อยเวรก็จะลงบันทึกประจำวันให้
ค่ะ
เพราะว่าต้องดูแบบจากอบตร้อยเวรจะได้บอกว่าอ้างอิงตามแบบของอบตเพื่อเป็นข้อยุติระหว่างกรณีพิพาทที่ดิน
ค่ะ
พี่น้องเซ็นยินยอมหมด
ค่ะ
จบลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
ค่ะส่วนเสาปูนต้อง
เสาปูนตรงไหน
ต้องเทตาม 5 เมตรอย่างที่เขาบอก เพราะว่าที่ยายไม่เทซีแพคแกมี plan ที่จะขุดแบบนี้อีก
ยังหรอกอันนี้คือพอผมทำ5 เมตรอ่ะทุกอย่างมันจะเป็นที่สาธารณะ
ค่ะ
5 เมตรนี้แล้วนะครับไม่ต้องมีปัญหา
ค่ะ ที่สาธารณะเลยนะ
ใช่ก็ถือว่าพี่เสียม
ความรู้อะไรคุยกันยากแต่กูยังไม่ได้เรียนกูยังคุยง่าย
พี่เสียมแม่ยินยอมให้ 5 เมตรนะครับ เป็นทางสาธารณะ
โอเค เสร็จแล้วนะคะเนาะจบแล้ว
คอนกรีต4 เมตร
We not highway, we not highway.
โอเคผมทำคอนกรีต 4 เมตร อีกเมตรหนึ่งเป็นรางน้ำถูกไหมฮะ บอกแฟนพี่ให้เข้าใจนะครับ ที่กันไว้ 5 เมตร ก็คือคอนกรีตจะอยู่ 4 เมตร ร่องน้ำจะอยู่ตรงนี้เมตรหนึ่งโอเคนะฮะ ตามนั้นงั้นไปขออนุญาตครับ สวัสดีครับ สวัสดี